วันนี้เราจะมาดูเด็กกินปลา เด็กคนนี้มีชื่อว่าสิงโต ชอบกินปลาเป็นอาหาร เกิดมา ชอบกินปลาฉลาม ปลาวาฬ และปลาอะไรอีกมากมายที่ตัวใหญ่ เด็กคนนี้มีอายุหนึ่งเดือน วันๆไม่ทำอะไร กินกับนอนอย่างเดียว แล้วก็ขี้ แล้วก็ขี้ แล้วก็กิน แล้วก็ขี้ แล้วก็กิน อยู่แบบนี้ ผมชื่อสิงโตครับ นี่ครับ สิงโต สิงโตน้อยแห่งป่าอเมซอน นี่ครับ สิงโต กินข้าว กินข้าวก่อน เนี่ย แม่แม่เห็นไหม เห็นไหมครับทุกคน อายุหนึ่งเดือน แข็งแรง พร้อมลุย พร้อมบวกตลอดเวลา นี่คือ แมวน้อย สิงโต นี่แม่มันครับ แม่มันตัวลายๆ คือตัวนี้เอง ชื่อว่าอีวันทอง